สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสุ่มแคทกันว่าไหนมันฟรีมั่ง ก็เข้าไปที่ เพิ่มเติม แล้วก็ อันแรกเลยนะคะที่มีกระต่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็มี GACHA นะคะก็คือ cash แล้วก็กดเข้าไปเลย ก็จะมาหาอันว่าไหนมันเป็นศูนย์อันแรกนะคะสำหรับ VIP เราจะเอาเฉพาะอันที่มันฟรีๆทั้งนั้นนะ ดูก่อน มีไหมเนี่ย ดูก่อนดูก่อน นี่ไงเจอแล้วนี่ เราก็ลอง กดดูอันที่เราอยากได้นะเผื่อมันจะได้แล้ว อยากได้อันไหนนะ ชุดนักเรียนแล้วกัน ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นอะไร ชุดอันนี้ เอานี้มันทุกอันเลยวะ อ๋อแบบนี้ โอเคแล้วก็กดไปเลยนะคะก็คือ อันสีส้มอันแรกเลยนะศูนย์ ก็กดไปเลย มันไข่ลูกไข่อ่ะนี่ ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย
เมื่อคืนนี้
โห
ฉันเห็นหวานเหียงสิ้นใจต่อหน้า จากนั้นก็ถูกจับมาเรือนจำให้ทดลองความส
ค่ะเราก็จะมาหากันต่อนะ
ทรงดีกับหม่อมฉันมาก แค่รับสั่งถามเรื่องราวที่เกิด จากนั้นก็
หากันอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อให้ดูกันอีกครั้ง
มีแค่นี้เพคะ
พอกดแล้วมันจะมีเสียงนี่ตึ้งปุ๊บ ปุ๊บ มอมปุ๊บ
หม่อมฉันจำไม่ได้เพคะ หม่อมฉันสุขภาพไม่ดีอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กแถมยังชอบละเมออีก บางที อาจเพราะได้เห็นการตายของหวานเหียง รู้สึกเสียใจมาก จนลูกกลับมามอบไม่ทันรู้ตัว ก็มาถึงตำหนักเฉินชิ่ง รวมถึงรอยแผลที่คอ อาจเกิดจากสาเหตุนี้ก็
ที่พูดมาเป็นความจริง
เป็นความจริงนะคะ ฝ่าบาท
มีไหมเนี่ย
บาดเจ็บ เจ็บที่ไหน แล้วเขาอยู่ไหน
ถูกจับไปตำหนักแล้ว รอหมอหลวงอยู่
เอาตัวอู่เยี่ยไปขังเรือนจำไว้ก่อน
ดีแล้วที่ฉลาด
สรุปแล้วคือไม่มีเลย หมดแล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย